สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ วันนี้ผ่านมาจังหวัดกาฬสินธุ์ ว่าจะมาอัปเดตเจ้าเขาซ้ายกับเจ้าขุนเขา ไปไหนแล้วไม่รู้น้องฝ้าย
ไปแล้วค่ะ ย้ายบ้านแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะ
ย้ายค่ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปอยู่ที่ไหนมั่งครับเนี่ย
อ่า ไปอยู่ สุพรรณบุรีตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปชัยภูมิตัวหนึ่งค่ะ
โอ้โห ไปไว
แต่ก็
ไปเร็วมาเร็ว
คนก็ยังถามข่าวเรื่อยๆอยู่ค่ะ
คุณยังถามข่าวตลอด
ค่ะ
อย่างที่บอกไปครับของดีอยู่ไม่นานครับ วันนี้เราอยู่ที่จันเจริญฟาร์มอีกเช่นเคยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งสองตัวครับบอย ทีซีมาถ่ายให้ดูเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไปหมดทั้งสองตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะตามกันไปติด
วันนี้ก็ มาอัปเดตตัวใหม่เลยนะครับน้องฝ้ายครับ
ๆ ค่ะ
สำหรับพิกัดของเรานี่อยู่ที่ไหนนะครับอีกสักครั้งครับ
อ่า บ้านดงสยามค่ะ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เบอร์โทรในการติดต่อนี่เป็นเบอร์ไหนครับ
อ่า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามหก สองห้าหกสอง ค่ะ เบอร์เดียวนะจ๊ะ
เบอร์เดียว
ค่ะ
ถ้าเบอร์อื่นโทรไปนี่ไม่ต้องรับ
ใช่ค่ะ กลัวมิจฉาชีพค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับคนรุ่นใหม่หัวใจรักควายครับผม ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับสายตาการคัดควาย ของน้องฝ้ายแห่งจันเจริญฟาร์มครับแต่ละตัวพันธุกรรมแน่นๆท่านใดที่ได้ไปก็ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์
ใช่ค่ะ
ที่พร้อมใช้งานได้เลยครับ สายเลือดชัดเจน สำหรับตัวนี้ครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อเจ้าบิ๊กแบ็คค่ะ
เจ้าบิ๊กแบ็ค
ใช่ค่ะ
พันธุกรรมเป็นไปเป็นมาไงครับ
อ่า เป็นลูกของพ่อเก้าเจริญนะคะ แม่เขาเป็นสายอีสานค่ะ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
โอ้
ค่ะ
ก็แม่แม่ก็ถือว่าใหญ่นะครับร้อยสี่สิบแปด
อ่า แม่เขาก็ได้เจอตัวอยู่ค่ะ ตอนที่ไปรับน้องมา
อ๋อเจอตัวจริงอยู่ที่ฟาร์มด้วย
ใช่ค่ะ เขาแม่เขาก็ยังอยู่ค่ะ แม่เขาจะอ่างใหญ่มากเลย
ก็อย่างที่เรารู้ครับก้าวเจริญก็ถือว่าเป็นควายงามบวกกับความใหญ่โตครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับผมอันนี้คือผลงาน ทายาทของเขาครับ สง่างามครับกล้ามเนื้อได้พ่อมาเยอะเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ขาใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ลำตัวยาวมากค่ะพี่บอย
ครับตัวนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
อ่าสองปีห้าเดือนค่ะ
สองปีห้าเดือน
ใช่ค่ะ
ส่วนสูงนี่สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สูงร้อยห้าสิบห้าค่ะรับประกันร้อยห้าสิบห้า
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ
สองปีห้าเดือน
ใช่ค่ะ
โห
สูง
แต่พูดถึงความใหญ่โตนี่ กล้ามเนื้อเขาดีเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ก็คือลำตัวยาวมาก
ตัวนี้ smooth สมส่วนแล้วก็ยาว
ใช่ค่ะหางหางเป็นพุ่มสวยค่ะ
หางสวยครับผม
ค่ะเล็บก็สวยหนาดี
พูดแล้วเราหมุนท้ายให้พี่น้องเราชมสักนิดนึงครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ สำหรับด้านท้ายครับท้ายนี่เป็นมะนาวตัด
ใช่ค่ะ
หางนี่เป็นพุ่มสวยมากครับคุณผู้ชม
สวยมาก สวยมาก
กระดูกโครงสร้างดีครับตัวนี้ ตอนนี้มาอยู่กับเรานานหรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะยังไม่นานค่ะกำลังฝึกอยู่เลย
อ๋อ
ยังยังไม่ยังไม่มาไม่นาน ไป ปล่อย
ตัวนี้ไปชื่นชอบตรงไหนของเขาครับไปเจอ
อ่าลำตัวนี่แหละค่ะแล้วก็โครงสร้างกระดูก เห็นเห็นในรูปพี่เขาส่งมาให้ก็ตัวมันยาวมากก็เลยสนใจค่ะ
โอ้ คือเห็นโครงสร้างนี่ชอบเลย
ใช่ค่ะ ข้างหน้ามันก็ยังมันใหญ่มากนี่ก็คือ พี่เขาเลี้ยงธรรมชาติคือเต็มค่ะนี่ก็คือแบบไม่ธรรมดาเลย
แล้วอีกอย่างอัตลักษณ์ชัดเจนมากครับจุดแต้มอัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยชัดเจนทุกประการครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยาวมาก
รูปร่าง
ยังไม่ได้
ใหญ่ยาวแล้วก็หูก็ใหญ่ครับ
ใช่ค่ะไม่มีตำหนิเลยค่ะตอนนี้
รูปหล่อเลยครับสำหรับตัวนี้
หล่อมากค่ะ
แล้วบนลอยอย่างนี้ถ้า พี่น้องเราสนใจนี่แบ่งไหมเนี่ยน้องฝ้าย
ตัวนี้แบ่งอยู่ค่ะพี่บอย
อ๋อ
ก็ เปิดไว้อยู่ค่ะก็ถ้ามีโอกาสว่าจะเอาไปโชว์งานร้อยเอ็ดด้วยค่ะแต่ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวรอฝึกความพร้อมเขาอีกสักหน่อยค่ะ
อ๋อ ครับ ถ้าเคมีตรงกันนี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าเปิดไว้สี่แสนห้าค่ะตัวนี้
สี่แสนห้าหมื่น
ใช่
แต่พูดถึงนี่โอ้โหสวยจริงๆครับตัวนี้กระดูกโครงสร้างใหญ่
สวยมากค่ะพร้อมใช้งานด้วย ผลงานเขาก็เริ่มมีออกมาบ้างแล้วค่ะ
ก็ถือว่าพันธุกรรมของเขาก็เชื่องเนอะน้องฝ้ายเนาะ
ใช่ค่ะเขายังแบบยังไม่ค่อยคุ้นเรา มันใหญ่มาก อยากให้มาเห็นเองเนาะ ร้อนด้วยมั้ง
สี่ขีดครึ่ง
สี่ขีดครึ่ง
สี่แสนห้าหมื่น
สี่แสนห้าเบาไปไหมพี่บอย
โอ้โห เทียบกับรูปร่างหน้าตานี่ถือว่า คือใครที่ได้ควายไปจากจันเจริญฟาร์มนี่ถือว่าได้ของดีทุกตัวนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะตัวนี้เขาก็เคยออกงานเหมือนกันจ้ะ
เพราะว่า ออกจากที่นี่ก็เป็นควายเงินล้านทุกตัวเนาะ
ใช่ค่ะพี่บอย
อันนี้เคยออกงานที่ไหนนะครับ
งานที่หนองคายค่ะพี่เขาบอกไปโชว์ตัวมาสองครั้ง
อ๋อเคยไปโชว์ตัวมาแล้วสองครั้งที่หนองคาย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ ที่หนองคายค่ะแล้วก็รับผสมจริงด้วยทางนู้น
อ๋อ ตอนอยู่ที่หนองคายก็เคยรับผสมจริงด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่า เขาก็รับผสมจริงตลอดเนาะเขาครั้งละสามพันทางนู้น เนี่ยมันไม่ให้
ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่มีจุดแต้มอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมากครับ
ใช่ค่ะ
ตาตาแต้มนี่ชัดมาก
ข้างล่างก็ห้าจุด
อ๋อมีจุดจุดใต้คางห้าจุดเหรอครับ
นี่ค่ะข้างล่าง ใช่ค่ะห้าจุด
โอ้โหสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
แปด ใช่ค่ะ สวยมาก
จุดแต้มสวยมาก
สวยเหลือเกิน
จุดแต้มอ้อมคอแล้วก็กำไลขานี่ทั้งสี่ขาเลยเนาะ
เนี่ยขา ขาใหญ่ ใช่ค่ะ
เล็บดีครับเล็บหนา
เล็บหนาสวยยืนสวย
สี่ขีดครึ่งครับคุณผู้ชมครับสำหรับ พันธุกรรมนี้แล้วก็ คะแนนเท่านี้ครับผม
ใช่ค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ
พร้อมใช้งานเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเอาไปปั้นเดินเดินสนามได้เลยเนาะตัวนี้
ใช่ค่ะทั้งนี้กำลังปั้นอยู่ค่ะ ใช้เวลา
เพราะว่ารูปทรงของเขานี่เป็นควายงามตามอุดมทัศนีควายไทยครับ
ใช่
ด้านท้ายนี่ เป็นมะนาวตัดแล้วก็ กล้ามเนื้อซอกขาดีมากครับ กล้ามเนื้อซอกขาหลัง ถือว่าเป็นควาย จะเรียกว่าควายรุ่นๆก็ว่าได้ครับเพิ่งแค่สองปีห้าเดือน ยังไปได้อีกไกลไปได้อีกยาวครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับในอนาคต
แต่บางจังหวะมันก็วัดได้ได้สูงกว่านี้อยู่แต่ว่าหนูก็ รับประกันร้อยห้าสิบห้าแหละ เพราะมันยืนยังไม่ค่อย
อ๋อ
นี้ค่ะ น่าน่าจะไม่ขาด
นี่ครับคุณผู้ชมครับใหญ่ยาวครับตัวนี้
ยาวมากค่ะ ตัวนี้ลำตัวยาวเต็มเลย สวยเหลือเกิน
นี่เป็นสายประกวดได้สบายเลยครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะเร็วๆนี้อาจจะได้ไปไปโชว์ตัวที่สนามแล้วน้องฝ้ายเนาะ
ใช่ค่ะพี่บอยกำลังฝึกน้องอยู่
เดี๋ยวฝึกจัดท่าฝึกอะไรพี่น้องจะได้เห็น
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับอีกสักครั้งครับ
อ่า เจ้าบิ๊กแบ็คค่ะ
เจ้าบิ๊กแบ็ค
ใช่ค่ะบิ๊กแบล็คแบ็คที่แปลว่าดำอะค่ะ
อ๋อแบล็คที่แปลว่าดำ
แบล็คใหญ่ดำใหญ่
เจ้าดำใหญ่
<laughs> เปามันจะไปละ
คุณผู้ชมก็
มันหิวยา
อาจจะได้สัมผัส กับบรรยากาศควายงามแล้วก็เนี่ยครับคนจูงรุ่นใหม่หัวใจรักควายคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นน้องฝ้ายติดตามแต่
มันมีแต่จะ
ตามโซเชียลเนาะ
ค่ะ
บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นตัวจริง
ใช่
อาจจะได้เห็นตัวจริงครับผมเร็วๆนี้ในสนามประกวด
ถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปค่ะ เพราะว่าไปบ่อยอยู่นะคะ ไป จะแบบจะไปให้ได้ปีละครั้ง
อ๋อ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเราก็มาขอแบ่งไปแล้วเนาะ
ใช่ไม่ไม่ค่อยได้ไปเลยพี่บอย
แต่เราก็ใจอ่อนซะด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าวุ่นเลยเนาะคราวนี้
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็คุยกันได้ค่ะ
ครับผม เรายังมีทีเด็ดให้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะ อีกสองตัวค่ะ
มีอีกสองตัว มาครับสุดยอดพ่อพันธุ์ตัวต่อมารอบนี้มีสายเผือกนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นี่พันธุกรรมเป็นไปเป็นมายังไงครับ
อ่าอันนี้พ่อแก้วฟ้านะคะ แม่เขาก็สายอุทัยร้อย
อ๋อ
ตัวนี้ได้มาจากสอนสิริฟาร์มค่ะ
อ๋อมาจากสอนสิริเลย
เกิดจากการผสม ใช่ค่ะ
พ่อเป็นพ่อแก้วฟ้าพญาควายเผือก
ใช่ค่ะ
ส่วนแม่ก็เป็นแม่จากฝูงสอนสิริ
ใช่ค่ะ
อุทัยเลือดร้อย
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นเผือกที่โครงสร้างใหญ่อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะผิวผิวสวยมาก ไม่มีกระเลยค่ะลำตัวไม่มีกระผิวใส
อ๋อนี่ถือว่าเป็นเผือกฝ้ายบริสุทธิ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่บอย
ผิวไม่มีกระเลยครับ
เขาแก้วเล็บแก้ว
เขาแก้วเล็บแก้วด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ขาวโบ๊ะเลยคุณผู้ชม
ขาวจริงค่ะ กับ
ตัวนี้นี่น้องฝ้ายได้มาไงครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้ของพี่พงษ์วิไลฟาร์มนะคะ
อ๋อแบ่งมาจากพี่พงษ์วิไลฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันประจำการอยู่จันเจริญฟาร์มครับคุณผู้ชมครับอ๋อทีเด็ดจาก
ใช่ค่ะ
เสี่ยพงษ์วิไลฟาร์มเลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะไปไปดูหลายรอบแล้วค่ะตัวเนี้ย
อ๋อ
ไปหลายรอบแล้ว
คือไปไปดูไปแอบมองมาหลายรอบแล้ว
ใช่ค่ะ ก็พัฒนาการเขาก็โอเคมาก ไปดูเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วตอนนี้มันก็สูงขึ้นมาอีกสามเซนจากตอนที่ไปดูเรื่อย
อ๋อเราไปเห็นพัฒนาการของเขา
ๆ ใช่ค่ะ ก็จะไปเยี่ยมชมเรื่อยๆค่ะ
ก็เลยอดใจไม่ไหว ต้องเอามาอยู่ด้วย
<laughs> จริงๆอ่ะฝ้ายชอบควายเผือกค่ะพี่บอย แต่ว่ามันไม่ค่อยมีตัวที่แบบถูกใจอ่ะ มันหายาก
โอ้แต่ตัวนี้เด็ดจริงๆครับคอใหญ่
ใช่ค่ะ
ภาคกลางเรียกคอปลาหมอ
สูงด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ภาคอีสานเรียกคอปลาเข็ง
แล้วโครงสร้างมันจะเป็นแบบโยงๆ มันจะเป็นควายที่สูงขึ้นไปอีก
รูปร่างหน้าตานี่เหมือนเหมือนพ่อเหมือนเหมือนแก้วฟ้าเลยครับ
หน้าเขา เหมือนพ่อใช่ค่ะ เหมือนค่ะ
เหมือนมากๆหูนี่เบิ่มเลย
เหมือนมากค่ะ
ดูดิ
น่าจะเหมือนพ่อเลย
คุณผู้ชมดูสิ
ถ้ามันโตขึ้นไปเขามันก็จะเปิดออกอีก มันจะหล่อมาก ต้องรออายุมัน
แล้วสังเกตที่เล็บครับโอ้โห เล็บแก้วครับผม
ใช่ค่ะ
แก้วกลม กลมใหญ่หนากะลาครับถือว่าเป็นควายเผือกที่ รูปร่างหน้าตานี่สมบูรณ์แบบอีกตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะตัวนี้ หล่อมาก
แล้วแหล่งพันธุกรรมชัดเจนครับ
ชัดเจนใช่ค่ะ
มาจากเหล่าสอนสิริ
ใช่
ซึ่ง
ตัวมัน
เสี่ยพงษ์วิไลฟาร์มก็
ไปแบ่งมาค่ะพี่พงษ์ไปแบ่ง
ไปขอแบ่งมาครับ
ใช่
โดยตรงจากสอนสิริฟาร์มครับผม
ใช่ ตอนนี้น้องกำลังอ้วนค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
สองปีห้าเดือนค่ะ
สองปีห้าเดือน
ค่ะ ชื่อทองคำขาวนะคะ เจ้าทองคำขาว
ชื่ออะไรนะครับ
ทองคำขาว เจ้าทอง
เจ้าทองคำขาว
ใช่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับสองปีห้าเดือน
ใช่ค่ะ
เจ้าทองคำขาว
ใช่
ส่วนสูงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยห้าสิบค่ะพี่บอย ถือว่าดีสำหรับควายเผือกค่ะมาดีเลย
โอ้โห คือถ้าควายเผือกอายุเท่านี้แล้วความสูงขนาดนี้นี่ถือว่ามาดีมากๆเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าควายเผือกที่สูงแล้วก็ smooth แบบนี้มันจะหายากหน่อย เพราะว่าหนูก็หามาตลอดใช้เวลานานอยู่ค่ะพี่บอย สุดท้ายก็ได้กลับไปหากันเหมือนเดิม
อ๋อ คือเห็นพัฒนาการแล้วยังไงก็ต้องเอามาไว้ที่ฟาร์มเราให้ได้
ใช่ค่ะ ก็จีบมานานแล้วค่ะพี่บอย
ครับผมกระดูกโครงสร้างใหญ่มากครับ
ใหญ่ๆค่ะ
สำหรับควายเผือกตัวนี้
ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนกันค่ะ
พร้อมใช้งาน
ใช่
ตัวนี้นี่ถ้าพี่น้องเราสนใจนี่แบ่งไหมครับเนี่ย
ควายเผือก เปิดแบ่งอยู่ค่ะ
เปิดแบ่ง
ค่ะ
กี่คะแนนครับ
อ่า เปิดไว้สองแสนหกค่ะ
สองแสนหกหมื่นบาท
ใช่
สำหรับตัวนี้ครับ สุดยอดพันธุกรรม
ใช่ค่ะ
ควายเผือก
หายากนะคะ หนูบอกเลย
ลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือก
ใช่ ใช่ค่ะ ควายเผือกนี่ส่วนมากโครงสร้างมันจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยความ ควายเผือกมันก็จะสู้ควายดำไม่ได้เนาะเรื่องโครงสร้างแต่ว่า
ครับผม
ตัวนี้ถือว่าโอเคค่ะ
ถือว่ามาดีมาก
ใช่ค่ะ
รูปร่างหน้าตา วงเขา
ชอบนะ คือมันต้องมีของมันต้องมีติดคอกไว้ เป็น
คือ
การเสริมดวงบารมีเรา
ถ้าไม่เด็ดจริงไม่ได้มาอยู่จันเจริญฟาร์มครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เรา เรียนคุณผู้ชมไปในหลายๆคลิปครับ
ใช่
ซึ่งควายที่ผ่านมือ น้องฝ้ายจันเจริญฟาร์มนี่
ทาง ใช่ค่ะ
เป็นควายเงินล้านโอ้โหหลายตัวครับผม
ใช่ ขนาดไปแล้วเขาก็ยังถามอยู่ว่าไปอยู่ไหนอะไรยังไงเขาก็ตามไปดูกันเหมือนเดิม
ต้อง อ๋อคือตัวที่เรามาถ่ายให้พี่น้องดูก็ปัจจุบันก็ยังมีคนทักมาถามอยู่
ถามค่ะเมื่อเช้าก็มีถาม
ไม่ทันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ทันเลยค่ะ
ของดีอยู่ไม่นานครับผม
ถามเยอะจริงๆค่ะพี่บอย ก็เลยว่าเดี๋ยวรอชมตัวใหม่เพราะมีมาเรื่อย
ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูควายเผือกตัวนี้นะคุณผู้ชมนะ
ๆใช่ สวยจริงๆนะ
สวยมากครับกระดูกโครงสร้างดี
ไม่ไม่มีตำหนิเลย เพราะว่าบางตัวที่เราไปเห็นมันก็จะมีกะหรือว่าอาจจะไม่ค่อยสูงแบบเนี้ย
อืม
ไม่หนาไม่ไม่แบบนี้
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเผือกฝ้ายบริสุทธิ์เลย
ตัวนี้คือ ใช่
ไร้กะครับผม
เนี่ยคือตามหามานานมาก เกือบปีแล้วมั้งคะที่หนูไม่ค่อยได้จับควายเผือก
อ๋อก็คือเป็นปีแล้วไม่ไม่ไม่ได้จับควายเผือกเลย
อืมก็มีมีตัวหนึ่งค่ะที่ปล่อยไปสูงร้อยหกสิบแต่ว่าตัวนั้นมันจะเป็นควายใหญ่แล้ว
อ๋อ
แต่ควายทรงเนี้ยที่แบบมีอนาคตแบบเนี้ยหนูยังไม่ค่อยได้จับช่วงนี้
ครับผม
หาไม่ได้เลย ไม่มีเลยค่ะ แล้วก็อาจจะราคาสูงกว่านี้ด้วย เพราะว่าเราแตะไม่ได้เลย
คือด้วยความที่ว่าปัจจุบันควายเผือกยังมีไม่มากแล้วก็เป็นควายที่กำลัง
ใช่
เอ่อกำลังพัฒนาครับผม
พัฒนา เหมาะมากค่ะที่คน
กำลังเป็นกระแสขึ้นมา
ใช่ คู่แข่งยังไม่เยอะ
ก็ ครับตัวดีๆก็เลยจะหาค่อนข้างยากนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ ถ้าหนูไปสนามหนูก็จะเอาควายเผือกไปนะคะ ว่าคู่แข่งยังน้อย
ครับผม
เพราะว่าเอาไปสองตัวแล้วค่ะควายเผือก ก็ได้รางวัลมาด้วย
อ๋อเคยเอาไปเดินสนามเมื่อก่อนเคยเอาไปเดินสนามเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะได้รางวัล
เคยได้รางวัลด้วย
ปล่อยไปแล้วค่ะพี่บอย
ครับผม เนี่ยคุณผู้ชมครับที่นี่ไม่ได้มีแค่ควายยักษ์ควายใหญ่ครับก็ยังมีควายงามที่
ใช่
เอาไปเดินสนามแล้วก็
ใช่
ติดรางวัลมาด้วยครับผม นี่ก็คือสุดยอดพ่อพันธุ์ตัวที่สองครับ
จริงๆอ่ะมีโอกาสอ่ะมันไปได้ทุกตัวแหละแต่มันไม่ค่อยจะได้อยู่ยาว
คือมาอยู่ที่นี่อยู่อยู่ไม่นานจริงๆครับคุณผู้ชม
<laughs> วันนั้นลงไปไม่ถึงสองชั่วโมงก็เรียบร้อยเลยค่ะพี่บอยรับโทรศัพท์ไม่ทันจนถึงตอนเนี้ย
ลงคลิปไป
เนี่ยก็ยังรับ
สองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ย้ายค่ายเลย
ใช่ค่ะ แล้วคนที่ปิดนี่เขาไม่ถามไม่อะไรเลยนะเขาถามเลขบัญชีอย่างเดียวเลย
คือเขาก็มั่นใจในสายตาน้องฝ้ายอะเนาะ
ใช่หนูก็ไม่รู้จักกับแกด้วยนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแกเป็นใครเลยค่ะ
อ๋อ เขาน่าจะติดตามเป็น เอฟ ซี เรา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเขาดูผ่านยูทูบใช่
เห็นผลงานเนาะ
ก็ไม่รู้เลยว่าเขามีตัวตนอยู่ที่ไหนอะไรไม่ทราบ
เปิดเท่าไหร่นะครับอีกสักครั้งครับ
สองแสนหกค่ะ
สองแสนหกหมื่นบาทครับคุณผู้ชมครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ
อ๋อยังต่อรองได้อีก
ใช่
นิดหน่อย
ใช่ค่ะ ตัวนี้สวยจริงๆเหมาะมากเลยค่ะ ป้าเอกสักหน่อยก็คือไปสนามได้
ครับผม
ค่ะ
คือถ้าเอาไปเดินสนามประกวดก็ได้
ได้ได้ค่ะ
เอาไปใช้งานเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับผม
ก็ได้ใช่
สมบูรณ์แบบแล้วครับตัวนี้
หายากหายากจริง หายากเพราะว่าราคาสูงด้วยอะไรอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ค่ะ
เรายังมีสุดยอดพ่อพันธุ์ให้คุณผู้ชมได้ชมอีก
อีกตัวหนึ่ง
อีกหนึ่งตัวเนาะน้องฝ้ายเนาะ
ใช่
ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับไปชมกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดพ่อพันธุ์ตัวต่อมา โอ้โหตัวนี้เบลเลอร์เลยคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นี่ชื่ออะไรนะครับ
อ่าชื่อเจ้าห้างทองค่ะ
เจ้าห้างทอง
ใช่ค่ะ
พันธุกรรมเป็นไปเป็นมาไงครับเนี่ย
อ่าพ่อเก้าเจริญค่ะแม่สายเพชรอุดรค่ะ
โอ้พ่อเก้าเจริญแม่สายเพชรอุดร่
ใช
โอ้ใหญ่โตมากตัวนี้
ใหญ่มากค่ะ
ตัวนี้นี่ได้มายังไงครับเนี่ย
อันนี้ก็มาจากวิไลฟาร์มเหมือนกันค่ะ
วิไลฟาร์มอีกแล้ว
ใช่ค่ะตัวนี้พี่พงษ์แกรีดน้ำเชื้อด้วยขาย
อ๋อเคยรีดน้ำเชื้อด้วย
ใช่ค่ะยังรีดอยู่ค่ะพี่บอยเขาก็รีดเล่น
ตอนนี้ก็ยังมี
ใช่ค่ะ
มีน้ำเชื้อแจกจ่ายอยู่ โอ้โหใหญ่มากครับ
ใช่ใหญ่มาก
โอ้เด็ดเด็ดครับตัวนี้เด็ดอีกตัวแล้วครับ
สูงร้อยห้าสิบแปด
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ใช่ค่ะ
อายุกี่ปีครับเนี่ย
ห้าปีค่ะพูดผิด
อายุห้าปี
ใช่ค่ะ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ใช่ค่ะ รีดน้ำเชื้อขายผสมรับผสม
เป็นเป็นควายที่ smooth นะผมว่า
ใช่ค่ะ
smooth ครับโครงสร้างใหญ่
ลูกเก้าเจริญจะทรงนี้หมดเลยเนาะ
หน้าอก ครับผม
ใช่ค่ะ
คือเราจะเห็นลูกเก้าเจริญแต่ละตัวครับกระดูกโครงสร้างจะใหญ่ หน้าตาวงเขาจะคล้ายๆกันครับแล้วก็ พวกหน้าอกอะไรเงี้ยครับ คือจะใหญ่เหมือนก้าวเจริญ
ตัวนี้เล็บ
โอ้เหมือนพ่อมาก
เล็บเขาจะยาวหน่อยนะคะ
ครับผม เล็บ
ยาวแต่ว่าแต่งได้
เล็บดีเล็บหนาเล็บกะลา
ใช่ เล็บยาวมากทั้งสอง
แต่ว่าเดี๋ยวต้องแต่งเล็บครับเพราะว่ากระดูกเล็บ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้แต่งนะเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มถ้าใครก็เอาไปแต่งได้ค่ะ
ครับผม โอ้ยืนสง่ามากครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
ยืนสวยยืนนิ่งมาก
น้องน้องจะมีตำหนินิดหนึ่งนะคะพี่บอยหูหูเขาจะโดนเกี่ยว แหว่งนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขาด
อ๋อ แหว่งนะครับผม
ใช่ค่ะนิดเดียวมันไม่มีผลการส่งลูกค่ะแต่ว่าแจ้งไว้เนาะ
อันนี้เรา เราแจ้งแจ้งคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าถึงเย็บไปมันก็ไม่ติดอยู่ดีมันเป็นกระดูกอ่อน
อ๋อเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะน่าจะเกี่ยวกับอ่าตอนที่เขา ปล่อยอะค่ะพี่บอย
อ๋อ
แต่ก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเขาส่งลูกดีมาก
ครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ผลงานการส่งลูกมากกว่าเนาะ
ใช่แจ้งเอาไว้เนาะเผื่อใครแบบเราต้องแจ้งไว้
ครับผม เนี่ยครับมีจุดแล้วก็แจ้งคุณผู้ชมตามตรงเลยครับ แต่พูดถึงรูปร่างหน้าตาอัตลักษณ์นี่ไม่ต้องห่วงครับ
ใช่
ชัดเจน หายห่วง ตัวนี้นี่ก็เพิ่งมาอยู่กับน้องฝ้ายเนาะ
ใช่ค่ะมามาพร้อมตัวเผือกค่ะพี่บอย
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าต้องรีบนำเข้าครับเพราะว่า พี่น้องเราโอ้โห
คนถามมาเมื่อวานก็มีคนมาดูแบบบางทีเขามาเราไม่มีอะไรให้เขาดูเลย
ครับผม
เพราะว่ามาไม่ทันตัวนั้นบางคนเขาก็เพิ่งมาดูเนาะแต่ว่า ก็ใครมาเร็วก็ไปเร็วมาได้ก่อนไง
ครับผม
ค่ะ
แล้วตัวนี้นี่เปิดแบ่งเท่าไหร่นะครับ
อาแสนเก้าค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
ใช่ค่ะ
ถ้วนๆเลย
ทวนทวนค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ พันธุกรรมนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ
ใช่
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
พร้อมใช้งานใช่ค่ะ อืมเหมาะกับทำพ่อพันธุ์จริงๆเพราะว่าเขาก็รีดน้ำเชื้อ อยู่ตอนนี้
แบ่งปันเกษตรกรเนาะ
ใช่ค่ะต่อรองได้ค่ะต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ได้ได้อีกนิดหน่อยค่ะ
คือเราจะเห็นการคัดควายของน้องฝ้ายครับคือ พันธุกรรมดีพันธุกรรมแน่นก็จริงครับแต่ว่า
ใช่ชัดเจนค่ะ
ราคาแบ่งปันนี่โอ้โห
ก็ราคาแบบเนี้ย ค่ะ
พี่น้องของเราสามารถเข้าถึงได้เกือบ
ใช่แล้ว
เกือบทุกระดับเนาะ
ใช่ค่ะพี่บอยเพราะคนเอาไปนี่ก็มีทุกระดับจริงๆคนที่เขามีเงินจริงๆเขาก็ไม่ได้ว่าจะต้องซื้อของแพงเขาก็ดูดูออกอยู่ว่าอันไหนของดีค่ะ
ครับผม ดูผลงานดูรูปร่าง ดูอัตลักษณ์
ตัวเนี้ยได้ไปยังไงก็คุ้มเพราะว่ามันใช้งานได้เลย ยังไงก็คุ้มค่ะ
เพราะว่าเขามีผลงานแล้วเนาะน้องฝ้ายเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องฝ้ายครับเดี๋ยวหมุนให้พี่น้องเราชมท้ายสักนิดหนึ่งครับ นี
พร้อม่ใช้งานจริงๆนะ
นี่แหละครับท้ายของก้าวเจริญ
เนี่ย
เหมือนพ่อเด้
ลูกพ่อ เหมือนพ่อเด๊ะ
แต่ตัวนี้นี่เหมือนพ่อทุกสัดส่วนเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังนี่กว้างท้ายมะนาวตัดครับ
เนี่ยมัน
หางสวย
มันยาวมาก
หางสวยหางใหญ่
สมส่วนมากค่ะ
smooth กลมกลืนสมส่วน
ใช่
แผ่นหลังนี่โอ้โหกว้างจริงๆครับ รุ่นนี้นี่ฝนตกนี่ได้เอาขันมาวิทน้ำออกแล้วครับรุ่นนี้
<laughs> เป็นน้ำหลบฝนได้นะคะพี่บอยเรานั่งหลบฝนข้างล่างได้
หลังกว้างมาก แผ่นหลังกว้างจริงๆ อืม
<laughs> มันใหญ่
<laughs> ใช่ครับแผ่นหลังกว้างจริงๆครับ
เฮ้ย เห็นแล้วแบบชอบเลยอ่ะ
โอ้โหเด็ดครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
หนูว่าหายากอีกแหละราคาเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีหรอก
คือน้องฝ้ายเห็นก็ปิ๊งเลยเนาะตัวนี้
ปิ๊งทุกตัว
<laughs> คือถ้าไม่ปิ๊งก็ไม่เอามาแล้วน้องฝ้ายเนาะ
ไม่ค่ะไปหาบ่อยไปหาตลอดจนกว่าจะได้
โอ้
<laughs> แล้วก็ไปมาหาสู่กันตลอดค่ะพี่บอย
ก็ไปมาหาสู่กับเสี่ยพงษ์วิไลฟาร์มตลอด
ค่ะ แบ่งปันกันเรื่อยๆค่ะ
ก็ถึงว่าทำไมได้ของดีๆมาจากเสี่ยพงษ์เนาะ
ใช่
อืม
แกก็น่ารักนะคะนิสัยดีเป็นกันเองด้วย
ครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับคนรุ่นใหม่หัวใจรักควายครับ
เนี่ย ใช่ คือของดีมันก็จะแอบแอบอะค่ะพี่บอย
ครับผม
ใช่ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้นะว่ามีอยู่เนี่ย
ครับ
แต่ว่ามีเราเจอ
ครับแล้วพอมาอยู่ที่นี่อยู่ไม่นานด้วยสิคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ไปแอบยังไงก็เจอ
<laughs> น้องฝ้ายนี่ก็เดินทางดูพันธุกรรมดีๆเด็ดๆทั่วประเทศไทยเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวไอ้บิ๊กแบ็กนี้ก็ได้มาจากบึงกาฬ
โอ้
คือว่าเห็นรูปวันนั้นปุ๊บ หนูไม่สบายหรอกแต่ว่า มันรอไม่ได้อะคนมันเห็นเนาะมันนอนไม่หลับอะ
ครับผม
ขอไปดูก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาหมอก็ได้
อืม
เอาควายกลับบ้านก่อน
ครับผม
เพราะไม่งั้นมันนอนไม่หลับนะพี่บอยคนมันชอบอะ
อืม ต้องเอามาให้ได้
ใช่
ป่วยก็ต้องไปเอามา
ใช่ตอนแรกนัดแกอีกสองวันไม่ไหวอะไปวันนั้นเลย
<laughs> กลัวไปอยู่กับคนอื่น
คนอื่นใช่แต่แกบอกว่าไม่มีหรอกเพราะว่าคนถามเยอะแต่ก็ไม่มีใครว่าจะมาเอาอะไรเงี้ยแต่พวกเราไปเลยไม่ถึงสองชั่วโมงพวกเราถึงเลย
ครับ
ไปกลับด้วย
อืม ครับอีกสักครั้งครับฝากเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องเราหน่อยครับน้องไฟครับ
ค่ะศูนย์หกหนึ่งห้าสามหกสองห้าหกสอง
ครับผมโทรมาติดต่อเรื่องควายนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ถ้า ถ้าชอบนะรีบโทรนะเพราะว่า
อยู่ไม่นานแน่นอน <laughs> นี่บอย
ใช่ไม่ได้ขู่นะนี่พูดจริง
ทีซีการันตีครับอยู่ไม่นานแน่นอน
จริงค่ะพี่บอยจริง
คือรอบที่แล้วก็สองชั่วโมงก็ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
ๆใช่ค่ะน่าน่าจะไม่ถึงสองชั่วโมงด้วย
โอเคครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ของจันเจริญฟาร์มครับคนรุ่นใหม่หัวใจรักควายเอาพันธุกรรมดีๆมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับได้
ค่ะ
นำไปใช้ครับเพื่อปรับโครงสร้างแม่พันธุ์ในฟาร์มครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับน้องฝ้ายเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติบอย ทีซีส่องโลกเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มครับ เราทั้งสองคนก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ